ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนตลาดจีนโบราณชากแง้วติดลมบนแล้วเชิญครับที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีบ้านเรานะ <laughs> จะบอกให้
你好，这条叉鸟，欢迎光临，你来这里游泳的，谢谢。
ยิ่งพิษยิ่งพองยิ่งมองยิ่งสวยมวยจ๋าเธองามเสียจริงที่รักผมชักใจเต้นเมื่อเห็นหน้าเธอ
ไล่เหลียวไล่เหลียวไล่เหลียว
แล้วเลี้ยวแปลว่า
ไล่เหลียวก็มาเลี้ยวไง
มาแล้วเลี้ยวไป
ไม่ต้องเลี้ยวมาตลาดจีนเลย
ปลุกปั้นกันมาไม่ต่ำกว่า10 ปีบัดนี้ตลาดชุมชนจีนโบราณที่บ้านหนองชากแง้วอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีฟื้นตื่นยืนได้แล้ว
เราเริ่มจัดงานไหว้พระจันทร์เราก็ทำรถลากมาเลย อัตลักษณ์ของเราคือชุดกี่เพ้ากับรถลากค่ะ
วังนี้คงลากลกคงใหม่
ใครอ่ะ
หรือ
เอาอ้วนเลยเหรอ
หรือ
ถ้าอ้วนเป็นลมไปแล้วทำยังไงวะ
ก็เผาเลย
เอาไป
ไปเลี้ยวไปเลี้ยว <laughs> เลี้ยวไปเลี้ยวมา
ทุกวันเสาร์เวลาประมาณ 17 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาท่านจะได้พบกับบรรยากาศของวัฒนธรรมคนจีนโบราณสีแดงสดใส
ไล่เลียวไล่เลียวไล่เลียว
วันนี้กับวันนั้น
มันแตกต่างกัน 10 ปีที่ผ่านมาตลาดจีนของเราเจริญการค้าขายไม่เอาเปรียบชาวบ้านพ่อค้าแม่ขายมีความสุขขายไม่ราคาไม่แพง
เจริญขึ้นหรือเจริญลง
เจริญขึ้นเสียอาจารย์แม่
ท่านจะได้ชิมลิ้มลองกับอาหารรสดีรสเด็ดของชุมชนจีนโบราณแห่งนี้
ชุมชนเจริญขึ้นโตขึ้นมีเงินหมุนเข้ามาในตลาดของเรา
ผมตีต่ำๆนักท่องเที่ยวใช้จ่ายในตลาดเราคนละ50 บาทมา 5,000 คน 250,000 ต่อเสาเดือนมันมี4
อันนี้
ครั้งก็เท่ากับ1 ล้าน
Old Soldier Never Die ตลาดซากแนวก็จะ
ไม่มีวันตาย
<laughs>
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่ามาเถอะไปเถอะรับรองไม่เสียเที่ยวกลางเดินทางแน่นอนขอรับ
ของจริงของไทย
ช่างสุขมากล้นเกิดเป็นคนชลบุรีไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่ก็ดีอยู่ชลบุรีสุขีจริงท่าน เชื่อพี่เถิดน้องมาอยู่ชลบุรีด้วยกันทั้งกลางคืนกลางวันจะพาจอมขวัญหัวเราะลูกเดียว
<laughs>
ข่าวดีๆกับพี่คำรณการที่เราจะปล่อยตัวปล่อยใจให้กับสถานที่ใดๆสักครั้งไม่ผิดหวังครับตลาดชากแง้วชุมชนจีนโบราณบางละมุงชลบุรีบ้านเรานะ <laughs> จะบอกให้เชื่อพี่เถิดน้องมาอยู่ชลบุรีด้วยกันทั้งกลางคืนกลางวันจะพาจอมขวัญหัวเราะลูก